สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะหมวยก็อยู่ที่สาขาที่นอนปีนังเชียงใหม่ค่ะ และโซนที่หมวยนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนโซฟาของเขานั่นเอง ซึ่ง คือวันนี้หมวยมาแล้วแบบรู้สึกชอบมากๆนะคะ เพราะว่าโซนโซฟาของเขาเนี่ยคือมีหลากหลายราคามากตั้งแต่พันกว่าบาทจนไปถึงหลักหมื่นเลย แล้วก็สเปคโซฟาของเขาก็มี Pocket Spring ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหนังเนี่ยเขาก็จะมีหนังหุ้มผ้าแพรไหม หนัง PD หนังธรรมดา หรือว่าจะเป็นหนังช้างของเขาก็มีค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหมวยจะพาไปเจาะแต่ละจุดของโซฟาสาขาเชียงใหม่กันนะคะ ว่าเขามีแบบไหนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวตามหมวยมาดูเลยค่ะ
ใหญ่มาก เขาวางแก้วน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เปิดได้ยังไงบ้างนะ ก็คือเปิดได้
ตัวนี้ใช่ตัวนี้เก็บ
อ๋อ เก็บเข้าไป เป็นโซฟาตัว L ได้ด้วยค่ะทุกคน ก็คือเก็บเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาได้
ใช่
ดึงออกมา
ไม่ได้ยากเลย
ดึงง่ายมาก คนตัวเล็กก็ดึงได้นะคะ นี่เห็นตัวอย่างน้องนุ่น
สำหรับโซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซฟา2ที่นั่งค่ะทุกคนคือเห็นได้ว่าราคาเขาแค่แบบ 3,990 คือถูกมาก เห็นแบบนี้นะคะเขาลดจาก 5,000 กว่าบาทเลย ก็คือเป็นโซฟา2ที่นั่งนะคะ พร้อมเบาะเลย ก็คือว่าเบาะของเขาก็คือนิ่มมาก คือเนี่ยหมวยนั่งให้ดู นั่งดูทีวี นั่งดู Netflix ที่บ้านคือแบบ โอเคเลยกำลังดีในราคาที่แบบว่า 3,000 กว่าบาทนะคะทุกคน ดูโซนโซฟาตัวใหญ่ๆกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นโซฟาแอนฟิลนะคะ ก็คือมี2สีด้วยกันเลย ก็คือจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็สีน้ำตาล คือโต๊ะกลางของที่นี่นะคะเขาก็มีหลายแบบมากๆจริงๆค่ะทุกคนคือ ราคาก็คือ1,000 กว่าบาทเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากระจกหน้าท็อป ลายหินอ่อน หรือจะเป็นทรงสามเหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยม แล้วแต่เลยว่าใครชอบแบบไหนสำหรับใครที่ชอบลายหินอ่อนข้างบนเราก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นกระจกล้วนแบบนี้เราก็มีเช่นกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะจากที่หมวยได้พาทัวร์ไปแล้วโซฟาของที่นอนคลังที่นอนปีนังเชียงใหม่คือเยอะมากๆใช่ไหมคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาดูของจริงนะคะ ก็มาดูได้เลยเพราะว่าที่นี่เขาเปิดทุกวันนะคะ ทุกคนใครนะคะที่กำลังมองหาโซฟาที่จะไปแต่งบ้านนะคะเขาก็มีหลากหลายราคามากๆนะคะ ก็คือหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเลย แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะ หรือใครไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ เราก็มี Shopee Lazada นะคะ ตอนนี้ก็มีขายในช่องทางออนไลน์แล้วก็สามารถเข้าไปดูของก่อนได้ แล้วก็ค่อยเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะหมวยต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวคราวหน้าหมวยจะพาเพื่อนๆไปดูสาขาไหนอีกบ้างนะคะ ก็คอยติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย